สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้ เลิกงามย่ำดี มือสันวันดี <laughs> มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ LC 028 ที่ วิไลนะครับในไอ้เราเสือเขียวๆนั่น ครับ เราถือลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อ2ใบ12 ล้าน เดือนหน้าพักไปทางหน้าครับ นะโอ้เรามาฐานเนี่ยเราไปเอามือใดหยิบเสี่ยวกาที่พอจับมือแล้ว <laughs> ยกขึ้นจักหน่อยครับ
ยังไงวะท่าน ท่านบ่ไป
<laughs> เดี๋ยวไปบอกวิธีเราก่อน เหยียบคลัตช์นะครับเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ ยกขึ้นจักหน่อยหลักดันมาข้างหน้าครับ ยกขึ้นจักหน่อยนั่นแหละครับมันมาแล้วนั่น ว้าวฟงดงเลยวะนี่ เลี้ยงไงเด้อครับหางเลี้ยงไงเด้อมันเขาเลือกพวด
เขาเลิกมันหนัก
แน่นอนอีเลีย
ไปจะไปเลี้ยวไปจังทีละ
โอนโอ้ยเราไถไปแล้วเนาะมันก็เข้าดีมันยังแล้วไปบ้านนี้ไอ้เหยียบคันเร่งได้เลยครับ เหยียบคันเร่งได้เลยครับเหยียบคันเร่งเลย นั่น มันเข่าเลิกนะครับเพราะว่าเราไถไปแล้ว <laughs> ลืมบอกนะครับเราอยู่บ้านหนองหูลิง ครับ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพชัยนะครับจังหวัด101 ร้อยเอ็ดครับคือเอามาทาน เพื่อซื้อเงินสดน้ำเซลกานะครับ635,000 บาท ครับหักส่วนลดแล้ว <laughs> เนี่ยเราเปลี่ยนอยู่เด้เราขับรถยนต์เปลี่ยนอยู่แล้วก็มีพื้นฐานแหน่จักหน่อยอยู่ดอกนะครับแต่ว่า ก็แนะนำไว้นะครับ แนะนำไว้เบื้องต้น635,000 บาทนะครับหักส่วนลดแล้วอุปกรณ์ต่อพ่วง3ชิ้น <laughs> อุปกรณ์ต่อพ่วง3ชิ้นนะครับใบมีดดันดิน พานพ่วนนะครับแล้วก็จอบหมุนโรตารี่นะครับ รถใหม่เด้ เนี่ย <laughs> ผงดงเลย <laughs> ธรรมดานะครับ
แรกๆคนละ
มือใหม่บ้านได้เคยใบครับ เนี่ยแล้วตีโค้งใส่เลยเลย เหยียบเลยครับเหยียบคันเร่งเลย1,800 2,000 1,800 รอบ 2,000 รอบครับเหยียบไปเลย นั่นละ นี่มันจังแมน เป็นไดบาทนี่พ่อเขาดีป่ะครับ
แรงเลี้ยวมาให้ดีแล้ว
แมนครับ เราบ่ได้เลี้ยงหางนี่เรานำเลยเด้นี่ <laughs> เสือให้อีพอใส่มาสั่นเราไถแล้วกันแล้ว <laughs> หน้าเรา ไถแล้วกันแล้วนะครับ เราหมาน เราถือไปจับแนวเดียวของเราอูเหรอ2ใบ12 ล้านครับเศรษฐีเลยนี่ <laughs> โอ้ยเนาะจะเห็นแนวใดเนาะ เซลกาก็สิบ่ถือคือกันบ่เหรอ เหยียบคัดได้เด้อเหยียบคัดนั่นละ ยกหางบัดนี้ครับ ยกหางน้ำครับยกหางน้ำ นั่นละ บ่อ้ายเรายังบ่ทันได้เคยไหวกันเลยที่ตื่นๆเนี่ยนะครับปกติเราเฮ็ดงานอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดพุ่นละ หางครับหาง <laughs> ธรรมดานะครับบ่เป็นหยังนะครับ เจ้ากาผ้าขับผ้าไถจนเป็นพุ่นละ มีพื้นฐานนะครับ แนะนำวิธีการตั้งผานบำรุงรักษาเฮ็ดแนวใดนะครับ วันจันทร์นี่เซลอุ้มส่ง2คันนะครับอยู่ใกล้ๆนั่นละบันทงไผ่กับบันเมืองหน่อยนะครับเป็น L52 ทั้ง2เลย วันอังคารเซลกาส่ง ของพี่อรุณีนะครับ อยู่อำเภอสูงเนิน จังหวัดโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ แล้วก็วันที่21ของพี่ประสงค์นะครับอยู่ขอนแก่นโนนศิลาขอนแก่นนะครับ นี่โอ้ได้การแห่ง นี่ละมันจังแม่นได้ 1,800 2,000 รอบนี่ละ เราบ่เลี้ยงหางนะครับมันเลย <laughs> เขาเลิกนะครับโอ้เนี่ยมันไถเลิกยังแกนโลกเนี่ยนี่225อีโปเลยครับ โอนไปแล้วโอ้ยนวลงามแห้งดิน <laughs> คาถานี่เซลกาตั้งเอาสูตรที่ว่าเลยนะครับ นี่มันจะขีดไปตรงๆจังซี่ละ โอนไปขาดเบิดหักไหม
งาน
<laughs> ว่าไปยังครับไปเลยวนเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยวนเลย ตั้งแต่ฝาดของงานปั้นนั่นแบบนี้นั่นจัง
<laughs> ขั้นดินแนวเนี่ยเวลาพอปั้นบ่ต้องเอาลงเลือกนะครับบ่ต้องเอาลงสุด
ว่าค่อยได้เฮ็ดนาดินี่ได้เรียนหนังสือมาแล้วก็ไปทำงานนี่บ่ค่อย
ว้า <laughs> อ้วนฝงดงเลยแล้วปล่อยขัดตึงเลยเลย มาตรฐาน
โอ้ยไม่เกี่ยวงูหรอก
ออกจากเสลภูมิมา30 กิโลนะครับ บ่ไกลปานใดพอดี นี่ไปแล้วบัดนี้โอ้ยเขียวสีอือเลยบัดนี้
คุณไปจ้างเขาไถน้ำให้เขาว่าจะเขา
อ้วน อ้วนเอ้ยต้องยังสี่นะวะเนาะ หมู่บ้านเราขับรถไปหาเซลกาอยู่โชว์รูมนะครับแล้วไปจ่ายเงิน อยู่กันถล่มเลย <laughs> แรกเราได้กินบ่ได้กินกาแฟแก้วละแสน <laughs> โอ้ฟังเสียงไหม เราแบบบ่เลี้ยงหางเลยจำบังจำป้อง มันต้องจังสี่ได้ไหมเนาะ <laughs> โอ้ยฝนกระลินในบ้านนี่มาพร้อมความชุ่มฉ่ำนะครับ มื้อนี้เอารถมาส่งเศรษฐีทางร้อยเอ็ด <laughs> บ่ได้สอเราแต่ละว่าเราไปเฮ็ดจังไดเราคือถือเลขหลายแท้ <laughs> พวนถุงก็บ่เอาออกดอกถุงห่อหลังคาก็ได้ย้านบ่คือรถใหม่ <laughs>
พอแล้ววะ
โอเคครับ บ่พอแล้วบ่เราว่า <laughs> เอ้าพ่อกับพ่อบาดนี้ อันที่จริงนี่เอิ้นเราเฮียได้เด้เรามีเงินล้าน <laughs> แต่ผู้ใดมีเงินล้านนี่เอิ้นเฮียเลยนะ <laughs> โอ้ยเขาเลิกดีนะครับเบิ่งที่ละข้องไทย ปวดโอ้ ไป3-4ข้องสิแล้วล่ะ เพราะว่าเพิ่นไถแล้วล่ะครับแต่ว่าเสี่ยวกาพาเพิ่นมาลองขับซื่อๆลองเบิ่ง นะครับประมาณนี้ล่ะ เอา สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ รถแทรกเตอร์ไปไว้ใช้งานนะครับบ่ว่าสิเป็นรุ่น L รุ่น B เฮ้อลืมยกหางบัดนี้ <laughs> โทรมาหาเซลกาได้นะครับฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ <laughs> บ่เป็นหยังนะครับธรรมดาล่ะคน บ่ทันได้เคยขับนะครับก็หลงๆลืมๆแหน่ ซ้าวหน้าซ้าวหลัง <laughs> L32 L40 L50 ฟรีดาวน์นะครับ L สำหรับ LC 028นี่ก็ ฟรีดาวน์นะครับบ่ต้องใช้เงินเลยมือรับรถนะครับ งวดกับปีละ 115,707 บาทนะครับสำหรับงวดใหญ่งวดน้อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับ50แรง52แรงนะครับก็ฟรีดาวน์คือกันนะครับเดี๋ยวนี้มีแต่ L52 แล้วนะครับ L5018 บ่มีแล้วนะครับหมด ของพี่ประสงค์เซลกาที่ไปส่งเพิ่นขั้นสุดท้าย ผ่านพ่วนผ่านหาเรามาแล้วเหลือโรตารี่ยังบ่ทันได้มานะครับเบิดโรตารี่ก็ได้ RX 184F ขายดีโพดว่าซั่นคูโบต้าว่า <laughs> บ่แม่นแต่ผมขายเด้ <laughs> เบิดประเทศ <laughs> โอ้มาตรฐาน สำหรับ L52 นะครับฟรีดาวน์งวดปีละ 152,000 นะครับ322 บาท นะครับ งวดน้อยน้อยๆก็เดือนละ 2,000 คือกัน32นี่ปีละ 90,000 นะครับ 98,000 99,000 พุ่นละ งวดน้อยเดือนละ 2,000 บาทประมาณนี้ละนะครับสำหรับรุ่นใหญ่ๆก็จังว่ากันอีกทีนึงนะครับมาตรฐาน ลูกค้าเก่าเกรด 3A 3A บวก ฟรีดาวน์ได้ทุกกรณีนะครับเอา จังพอกันไหม คลิปหน้านะครับพุ่นละอาทิตย์หน้าพุ่นละวันที่ 20 อยู่อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับมื้อนี้ขออนุญาตไปบอกกับเศรษฐีเพิ่นก่อนบ้านนี้ <laughs> เพิ่นโอ้ยจังได๋ก็คือเด้เรา ยกโป้นะครับไอ้ผมถ่ายรูปลง YouTube เนี่ยโอ้ยขอบคุณครับ <laughs> เอาพอกันไหมนะครับวันอังคารอยู่อำเภอสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมา สำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับสิขออนุญาตกับตาวพระนครในบ้านนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ